กระเดียนเป็นราคาหลักนอนเล่นเขาไม่เอา เออ ครับกูถามมันสกาวว่าไม่ใช่สกาวว่า ไอ้นั่นโอ้ยปวดรักนอนเล่น
เออผมไม่ได้ใส่
น้ำไปกลาง
บ้านว่าบ่เห็นเหล้า
เออ
ที่บ้านถ้าคนตัวบ่
ไม่เดือน
เว้ยสิกล้ากิน
โอ้โหแล้วเขาเขาวายเขาใส่ทั้งกินเขาใส่ทั้งกินเลยโอ้ผมเลย
อืม
คือกากินนะ
เอีย
ผู้ชาย
เนาะผ้าสามทาง
อุ้ยมันเป็น นี่แหละคือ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 ตอนนั้นมีข่าว
ผู้ใหญ่เป็นมะเร็ง
เขาไปในท้อง
น่ะนี่ไง
อ๋อนี่ไงน่าที่น้ำมันคุ้นบ่ใสเนาะ
เนี่ยน้ำบ่ได้กว้างดูดขึ้นมาจากบาดาลเลย
อ๋อมันมันมันมีเครื่องกรองเลย
โอ้
บ้านถ้ามันมีเนาะเสกนะ
นี่ครับ
เป็นมนุษย์วายตายไปเลยขึ้นโหลดมันจะเบิ่งเอา
กินบ่
สิกินเที่ยงเลย
ไม่อุ้มบ่ว่า
จะเป็นเพนนะ
เอ้า
เอาอีปิ๊กน้ำมันหน่อยดีกว่า
พวกอ่างไม่เดียวนะ
มันสิแตก
มีเขียวให้เดือน
แตกบ่ฮอดแล้วครับ
โอ้โห
นะฮะ
มันกระตัวแตก ไปมันก็บ่เห็น
อิหยัง
เอาเอา
บ่เห็นงาน
เอาเอาหาไม่ไอนะ
เอาตายเลยนะ บ้านก็ขา
ขนาดฝนตกก็ยังไม่หยุดพักเลยนะครับเนี่ย